แป๊บหนึ่งครับ
ลอดช่องสิงคโปร์ อากาศร้อนลูกก็กินผมไม่ได้กินคนเดียวเลย
ให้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 ทายว่าอยู่ที่ไหน
ให้ทายอยู่ไหน
อ้าวตั้งชื่อเรื่องไว้แล้ว
ตั้งชื่อเรื่องไปแล้ว
แล้วก็ลูกค้าก็ชอบนะพี่พอเดินเข้ามาแล้วรู้สึกเขาบอกว่าดีเขาบอกเข้ามาถึงอะคือเราไม่ต้องพูดเลยอะว่าเป็นยังไงเขาจะรู้สึกเขาเองอะลูกค้าก็จะบอกว่า ดีเดินสบายคือไม่เกะกะไง ลูกค้าเข้ามามีความสุข
โอเค
เดี๋ยวกิน
แล้วก็แม่ค้า
อาจารย์เรียบร้อย
กินแป๊บหนึ่งเดี๋ยว
ก็ดี
เอากินแป๊บหนึ่ง
กินโชว์กินโชว์
กินโช
กินทั้งวัน
ครับบอก
เติมเติมน้ำตาลกันอีกแล้ว
ที่เอ่อเริ่มขายเป็น home stock อันนี้ได้เกือบเดือนแล้วครับ ประมาณเดือนหนึ่งเนาะ
เดือนนึงหนูเข้ามาเมื่อวันที่สองวันนี้ครบเดือนละ
อันนี้เราเข้ามาวัน วันที่สองครบเดือนพอดี
อ๋อปีใหม่ไม่ดีเหรอ
เดือน ค่ะ
พอหลังปีใหม่ก็เข้าเลย
ตรุษจีนคนเยอะไหม ตรุษจีนเงียบไหมตรุษจีน
ไม่เงียบนะขายดีมากเลย
ตรุษจีนของไม่พอขายครับ
มันจะมีมันจะมี
ของไม่พอขาย
เงียบแค่วันเดียวคือวันไหว้แต่วันเที่ยวนี่โอ้โห
แล้วจอดรถไหนอ่ะ
แน่นมาก
ก็เอ่อนี่ก็รอบๆเนี่ยครับ
จอดรถรอบๆเหรอ คิดตังค์ไหม
เอ่ออันนี้เป็นของเอ่อสำนักงานคลัง ของกทม
นุเก็บเงินมาที่จอดรถอ่ะ
เก็บเก็บครับ
ที่จอดที่จอดเราเขาจะเก็บ
ไม่เดี๋ยวต่อไปต้องเก็บต่อไปต้องจัดระเบียบไง
ครับ
เขา
ต้องจัดระเบียบไง
แต่เป็นของ
เขาเก็บยี่สิบบาทมั้ง
ไม่ไม่จอดทิ้งจอดซีซัว
ของเอ่อสำนักงานคลังครับ
ยี่สิบบาทไม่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 คิดเวลา
แล้วเดี๋ยว
ตามไปเดินดูอ่ะ
แล้วเดี๋ยวอนาคตเนี่ยทำสะพานเชื่อมไปข้างหลัง
ได้ครับ ได้ครับ เยอะๆ
ตรงนี้ตลาดพลูนะ เนี่ยอันนี้คือถนนรัชดาภิเษกที่มุ่งหน้าไปเดอะมอลล์ มอลล์ท่าพระใช่ไหม
ท่าพระ
ท่าพระครับ
มาท่าพระ ใต้ที่เป็นตลาดของกทมเก่าตรงเนี้ยแต่ก่อนเป็นตลาดที่ทรุดโทรมมากเขาเรียกว่าตลาด รัชดา ตลาดรัชดาภิเษกนะตรงเนี้ยเป็นเหมือนกับเขียงหมูที่เรามาสมัยเป็นผู้ว่าแรกๆเลยอะ แล้วก็แบบเฮ้ย แล้วก็ไม่มีคนอยู่เลยแบบเป็นเขียงเน่าๆเหงาๆเราก็เลยบอกเฮ้ยปรับปรุงใหม่เป็นตลาดให้พ่อค้าแม่ค้าได้อยู่หาบเร่อะไรจะเข้ามาอยู่นี้ดีไหมแล้วทำให้เป็นตลาดที่ดีก็เรียบร้อยนะเขาเปิดมาประมาณเดือนนึงแล้ว ผมก็ดูน่าคึกคักดีนะร้านกาแฟตอนนี้ร้านเก่าแบบนี้
ใช่ครับร้านเก่าร้านสุริยา
ส่วนใหญ่แล้วก็ร้านเก่าอย่างนี้เอาเข้าไปนะก็หน้าก็เรียบร้อยไม่มีหาบเร่แผงลอยละ อ่าเรียบร้อยนะ แล้วก็มีลานด้านหน้าด้วยชื่อตลาดนี้
กำลังติดไฟครับ
เขาเปลี่ยนชื่อเป็นตลาดพลูนะ นะแล้วข้างในเนี่ยแต่ก่อนถ้าเกิดจำได้จำได้ไหมแต่ก่อนมันจะเป็นเหมือนกับเขียงหมู
เขียงหมู
แบบโอ้โห
ใช่ครับ
ตลาดสด
ตลาดสดแบบ
เสียงหมูตลาดสดแล้วก็มี
เดี๋ยวมาดูนี่มีอะไรบ้าง
คนจรมานอน
เออ
แอดหมูผู้ว่าวันนั้น
มี
เฮ้ย
วันนั้นให้หนูไว้ร้อยหนึ่ง
เอาเหรอ
อ่าแอดหมู
ไม่ใช่แอดหมูนี่อีกคนหนึ่ง
อันนี้ไม่ใช่อ๋อจำผิดขอโทษที
ขอบคุณมาก
ที่ขายร้านข้างในนี่ได้แล้วกินอยู่กินของหวานอยู่
วันนี้ประหวานขึ้นแน่เลยเอา
ขอบคุณครับครับ
อีกแล้วมาว่า
ฝากหน่อยขอบคุณด้วยนะ
ฝากก่อน
ร้านขายดีไหม ขายดีเลยไหมแม่ค้าบอก
เดี๋ยวเดี๋ยวไปไปจะมาที่ร้าน
อันนี้ก็จะเป็นรถที่
น้ำตาลเยอะแล้ว
รับส่งที่เข้าไปในซอยที่วัดบอนได้
อ๋อรับส่งด้วย
มาฟรีครับ
เนี่ยร้านกาแฟแกอันนี้ก็ร้านเก่าแก่ ก็ดูสะอาดสะอ้านขึ้นนะดูพื้น โอ้มัน
เมื่อ สัปดาห์ก่อนบอกว่าในรอบ ยี่สิบ ปีขายดีที่สุด
ขายดีสุดเลยร้อยยี่สิบปีสวัสดีจ้า
ก็ ก็
บ้าขายดีไหม เจ้าของร้านเหรอรุ่นรุ่นลูกเหรอเนี่ย
รุ่นหลานรุ่นหลานนะครับ
โอ้โหไม่รู้กี่หม้อเลยเนี่ยดูดิเออ เอาไป
มะนาวเย็นนะคะสองแก้ว
สะอาดสะอ้านขึ้นนะแต่ก่อนไม่ยังไม่กล้าเดินมา
ก่อนเดินแล้วน้องน้ำดีดนะอาจารย์
อันนี้กะลอจีนะเจ้านี้อร่อยกะลอจีมาชิมได้เลย ของเก่าแก่
ของ
ขออนุญาตนะครับ
ค่ะทานไหมคะ
แต่คนคนขายไม่แก่แต่ว่าเป็นอาหารเก่าแก่แล้วก็มีขนมเบื้องยวน
ถ่ายชื่อร้านได้ไหมได้เนอะ
ยายไฝ
เรียกฝ่าย
ยายไฝนี่ใครนะ
ยายหนูสมัย
เอายายเหรอ
ขายแต่สมัยร้อยปีพี่แถวเนี้ย้ใต้สะพานเนี่ย
โอ นี่เป็นตลาดกทมราคาเช่าไม่แพงนะนี่กล้วยทอด
คนเก่าแก่
สวัสดีขนมฝรั่ง
ขนมฝรั่ง
ครับ
ข้าวมันไก่ขุนพล
กุลีจีนฝรั่งกุลีจีนครับ
ก่อนขายที่ไหนเนี่ย อ๋อดีนะ นี่โล่งเลยไม่มี นี่ขนมเบื้องขนมเบื้องที่ก่อนเขาอยู่ข้างนอกเจ้านี้อร่อยนะเนี่ย ทำไม่ทันขายอ่ะ
<laughs> สวัสดีครับ
โอ้น่ากินนะเนี่ยดีมาถ่ายขนมเบื้องหน่อย
ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะครับ
เนี่ยครับต้องต้องรันคิว
สวัสดี
ต้องรันคิวนะครับ
โอ้มีคิวด้วยเหรอเนี่ย
ครับ
โอ้ขนมเบื้องต้องออกคิวไว้เฮ้ย
อ๋อผมเข้าใจว่าศูนย์เก้าหนึ่งนี่
ไม่ไม่ใช่หวยครับคิวครับ เพราะว่าทำสดสดสดเลยแล้วก็
ก็
ได้ขายดีแล้ว
เอ่อ
นี่เราเลยไปหลายร้านแล้วนะเนี่ย
ครับ นี่อันนี้เจ้าดังครับ
ผัดไทย
ร้านไหน
ผัดไทยเจ้าดังครับ
อ่ะดูหน่อยดีไหมจ้าย้ายอยู่ไหนนะดีไหม
นี่นี่เจ้าของร้านเลยครับเจ๊แหม่ม
อ๋อเราเจ้าของร้านเหรอ เดี๋ยวไม่เป็นไรจ้ะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาพรุ่งนี้เราเปิดแปดโมงครึ่ง แต่ก่อนเขาขายอยู่ข้างนอกใช่ไหม เข้ามาข้างในก็ดีนะตลาดได้ขึ้นนะ
ใช่ครับ อันนี้คุณครูละไม ดั้งเดิมเกาะติดแผงมา
อ๋อก็ อาหารตามสั่ง
เป็นสิบสิบปี
พรุ่งนี้จะเลี้ยงตัวไหนเนี่ย
ดีจ้ะ จ้าจ้าเชิญจ้าทานอะไรวันนี้
<laughs>
ขอบคุณนะจ๊ะ มาช่วยกันอุดหนุนหน่อย อ๋อนี่รู้สึกกทมอันนี้เรียนโรงเรียนศูนย์ฝึกอาชีพ
เรียนสาขาไหนครับ
กาญจนสิงหาค่ะ
อ๋อ
ขายอะไรเนี่ยเกี๊ยวแซ่บโอเคมากินได้เกี๊ยวแซ่บ โอเคเกี๊ยวแซ่บแล้วก็หอมปากแซ่บ
ของแท้นี่ค่ะของแท้เจี๊ยบเลย
โอ้นี่เรียนจากกทม ศูนย์ฝึกอาชีพเปิดร้านได้เลย
ไหนไหนไหนโฆษณาหน่อย
นี่ค่ะโรงเรียนฝึกอาชีพ
ไปเรียนต่างประเทศกลับมาทำทำ อันนี้หกนาทีนะครับข้าวขาหมู
ขาหมูหมดแล้ว
ครับ จะ
ดีจ้ะสบายดีนะ
คุณนิจาเลี้ยงร้านไหนเนี่ย
เอ้านึกว่ามาเลี้ยงวันนี้
เอาเหรอ
พูดเล่นพูดเล่น
อ่า เรียบร้อย อ๋อเรียบร้อยดีนะ สบายดีนะ
นี่ตระกูลตระกูลลิ้นทั้งหมดครับ
อ๋อนี่ขายลิ้นเหรอ
ที่ขายเป็ดนะครับ
อ๋อขายเป็ดปิดแล้วเหรอเนี่ย
อ้าว
หมดครับของ
โอ้หมดแล้ว ก่อนจะเป็น
ว่าตรงนี้ครับที่ท่านผู้ว่าเคยบอกผมว่าจะจะหลดล่องไหม
อ๋อ
ที่ตอนนั้นมาเที่ยวที่แล้ว
ขายอะไร อ๋อน่ากินนะเนี่ยโอ้โหข้าวสามชั้นทอดน้ำปลาไข่ดาว อ๋อดีจ้ะ เออสะอาดสะอ้านดีนะ ตรงนี้เป็นตลาดสดตรงนี้ใช่ไหม
ครับตลาดสดก็ตอนนี้จะหมดละวายแล้วครับ
มีผักหมู
ครับ
ตลาดสดเปิดมัน
เปิดเปิดตั้งแต่เช้าเลยครับ ตั้งแต่เช้ามันจะเป็นระบบที่
ใครจำได้บ้างเนี่ยตอนที่เรามาสมัยเป็นใหม่ๆเนี่ย
มันจะเป็นพื้น
มันจะเป็นขวางๆเงี้ย
ใช่ครับ
เก่าๆเป็นแล้วก็พื้นพื้นเน่าๆร้านแบบเงียบ
นึกภาพไม่ออกแล้วครับตอนนี้
สวัสดีปีใหม่ให้รวยๆวันนั้นวันนั้นรับเสด็จพระเทพเรียบร้อย
ๆเออเจออีกแล้วสบายดีนะ เออใช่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 
นี่นะตัวใหม่มาขอบคุณมากผม
ขอบคุณนะครับสบายดีนะ
โอเคเยอะเลย
เจอบ่อยกว่านี้เลย
แต่ว่าราชการเรียบร้อยพระเจ้าอยู่หัวด้วยขอบคุณครับผมงานค่ะ
โอเคเรียบร้อยแล้ว
แล้วนี่ตลาดสดยัง
ตลาดสดก็ยังอยู่โซนโซนนี้จะเป็นโซนตลาดสดครับ ก็ยังมีแล้วก็จะเป็นระบบเหมือนอ่าเป็น
อืม
supply chain ให้กับผู้ค้าแผงในนี้เลย
อ๋อ
ถั่วงอกหมดกะทิหมดก็มาเอาจากทางนี้เข้ามา
ต้องถามแม่ค้าหน่อยว่าเขาชอบไหม สวัสดีจ้ะสบายดีนะ เออดีไหมตกลง ดีใช่ไหม ดีนะเขาบอกว่าดีอ่ะเออแต่
ชอบชอบอะไรครับ
สะอาดแล้วก็ราคาไม่แพงนะ ต้องมาต้องให้คนมามาชิมกันเยอะเออ ดีจ้ะ
เมื่อก่อนไม่มีคนกล้าเดินผ่านบันไดมาเลย
ทางนู้นเป็น food court เหรอ
เหมือนกันครับทั้งหมดหกโซนจะเป็นแบบเดียวกันจะเป็น food court ได้ทั้งหมดครับ เดินเดินทะลุไปได้เลยครับ
มันมีที่นั่งด้วยนะ
นี่ครับแบงค์ปลอมด้วยนะกับโทรศัพท์มือถือติดใจผมด้วย
มีมีเหมือนกันทั้งหกจุดเลยครับ เป็นเป็นหกโซนที่มีที่นั่งทั้งหมดครับ
ขนมครกอาม่า
ครับอันนี้จะเป็นซาลาเปาอันนี้จะเป็นข้าวต้มปลากระพง
ข้าวต้มปลา นี่ข้าวต้มปลาอยู่ข้างนอกแบบไม่ใช่
ใช่ครับ
อยู่ข้างนอกนะ
อยู่ตรงตรงตึกด้านขวา
อ๋อก็ดีตรงนี้ดีแล้วสะอาดสะอาดดีนะ
นี่ร้านอะไรเนี่ยเข้า
ร้านข้าวต้มปลากระพงครับ
บ้าบิน
นี่เจ้าของร้านเจ้าของร้านข้าวต้ม
อ๋อนี่เหรอ
ไหนครับ
มะเต็งนี่เหรอข้าวต้ม
นี่ข้าวตอก
โอ้น่ากินนะ อ๋อ มีกุ้ยช่ายตลาดพลู
บ้าบิน
บ้าบินนี่ดังอยู่แล้ว
บ้าบิน
ฝั่งนู้นก็เลยดีด้วยเลยนะ
ครับตอนนี้ก็มีเปิดให้เช่ามีที่ขายของกันแล้ว
ดีเลย
โอ้โห
คึกคักเลยนะมาตลาดพลูมา
มันทำให้ให้โดยรอบบูมไปด้วยครับ
คืนชีพ คืนชีพใช่ไหมครับ
ครับ
นะแล้วก็สะอาดสะอ้านมีที่นั่งเรียบร้อย
อันนี้เมื่อก่อนก็อยู่ในในร้านข้างนอก ก็ย้ายมาอยู่ตรงนี้
บะหมี่เกี๊ยวเนี่ยเหรอครับ
ใช่ครับ อ่าบะหมี่เกี๊ยวเจ๊หลุยเจ๊หลุย เจ๊หลุย เจ๊หลุย
กำลัง กำลังยุ่งอยู่
สวัสดีค่ะ ค่ะ
กำลังมือเป็นระวิงอยู่เลย
กำลังยุ่ง
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เออเรียบร้อยดี
เราจะมีเป็นแบบโซนแบบเนี้ยครับหกโซนทั้งตลาดแล้วก็ด้านหน้ากับด้านหลังอีก
เนี่ยคล้ายๆกับ hawker center
ครับ
ของที่สิงคโปร์เนี่ย ห้องน้ำมีไหมเนี่ย
มีครับเดี๋ยวขออนุญาต เรียนเชิญไปห้องน้ำดูครับ
เรียนเชิญไปห้องน้ำ
เนี่ยก๋วยเตี๋ยวเนื้อขายวันละหมื่นกว่าบาทนะครับ
อันไหนขายวันละหมื่นเนี่ย
เนี่ย
จริงเหรอ
จริงเหรอ
ใช่เหรอ
ลองถามสัมภาษณ์ได้เลยครับ
เดี๋ยวเจ้าหนี้มาทวง เออน่ากินดีนะหอมเลยนะ
เฮ้ย
แต่ก่อนขายที่ไหนเนี่ย
ไม่เคยขาย
เพิ่งเริ่มเลยโอ้โห
เมื่อก่อนขับรถ ตู้มีรถตู้รับนักท่องเที่ยว
อ๋อ
ตอนนี้ยกรถตู้ให้คนอื่นไปแล้ว
แล้วคนเนี้ยฮะ
อันนี้เขาเนื้อคู่ครับ
เอาอยู่ด้วยกัน
มาคู่
ร้านขายเนื้อเออหอมเนื้อเนื้อ
เนื้อคู่เออ
เนื้อมาเป็นคู่ อันนี้ก็มีที่ให้ถ่ายรูป
ครับที่ถ่ายรูป
เหมือนร้านกาแฟเช็คอินห้องน้ำอยู่ไหน
ด้านนี้ครับ
สะอาดสะอ้านนะห้องน้ำ
น่าจะจำไม่ได้แล้วครับว่าที่มีไอ้พระไอ้รูปมันนั่นไปครับ
อ๋อ
ค่ะ
โอเค
พรุ่งนี้กี่โมงคะเนี่ยหนูหนูมาดูลาดเราเนี่ยพรุ่งนี้จะมาอยู่ซุ้มนี้อ่ะ
เขาบอกแปดโมงครึ่งนะ เอาเลยแปดโมงครึ่ง
แปดโมงครึ่งเหรอคะค่ะอ่ะแล้วมีทำบุญกี่โมงคะ
ทำบุญเช้าอ่ะทำบุญกี่โมง
เช้าทำบุญเช้าครับเจ็ดโมงเช้าสวด
นี่มีแชร์เขาได้ไหมทันไหม
ได้ครับมีห้องในสุดจะเป็นห้องวิวแชร์
เออห้องน้ำก็สะอาดถ้ามาตลาดที่สะอาด
เฮ้ย
โอ้แต่ก่อนไม่รู้จะเข้าตรงไหนเนี่ย
เปลี่ยนโฉม
ถ้าฝั่งนู้นก็เป็นริมคลอง
ครับเป็น
บางกอกน้อยป่ะบางกอกใหญ่
มังกรใหญ่ครับ
บางกอกใหญ่ครับ
บางกอกใหญ่
บางกอกใหญ่ เดี๋ยวมีโครงการทำสะพานข้ามนะ
เออใช่
ใช่ครับ
ดีครับ
ห้องน้ำก็ปรับปรุงให้มันเข้ากับบรรยากาศที่นี่
นี่เราไม่ได้เสียตังค์อะไรนะเพราะเป็นที่เก่าของเราเลยที่อยู่ใต้สะพานแล้วที่สะพานอย่างเงี้ยมีเยอะแยะทั้งกรุงเทพนะเอาปรับปรุงเป็นที่ให้คนทำมาหากินแต่ค่าไปเก็บก็แพงนะ
ไม่แพงครับวันเฉลี่ยวันละสองร้อยบาท
แค่ค่าดูแลนะ วันละสองร้อยบาทเออ
แล้วเรามีทุกอย่างให้พร้อมเลยครับ
อ๋อดีจ้ะ
ขออนุญาตดูระบบไฟฟ้าครับ
เออมีไขมันด้วยเหรอมีบ่อดักไขมันไหม
มีครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูได้ครับ
อันนี้บอดับ
มีมีหมดครับ
อ๋อมีถังดักไขมันใช่ไหมอ๋อ
อ๋อขออนุญาตนะ
ครับ
อยู่นี่
ขออนุญาตนะ
อ่าฮะมีทุกแผงครับ
ได้ค่ะ
ถังถังดำๆนี่ใช่ไหมครับ
ใช่
นั่นนะครับที่กล่องใต้ซิงค์นะครับ
กล่องตรงสีเทา
แล้วก็ไฟฟ้าเป็น
มีตู้
มีตู้ ใช้ไขมันปลอดภัยแล้วก็
ปลอดภัย
ทุกด้านบนเป็น เด็กก็ของแต่ละแผงเลย
เรียบร้อยดี
ครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเปิดแปดโมงครึ่งไงวันนี้เลยมาดูก่อน
ครับ
ก็ดีใจเนี่ย
ท่านท่านพอใจไหมครับ
ดีนะที่จากกี้มันลุกล้างนะ
ใช่ครับก็วันที่ท่านมาคราวที่แล้วเนี่ยมันยัง
เออ
อาจจะมองภาพไม่ชัดเจน
ตอนแรกพ่อค้าแม่ค้าก็กลัวกันนะ
กลัวครับ
ตอนแรกเขาไม่ให้เราเปิดข้างหน้าด้วยจำได้ป่ะ
เขาเขากลัวเรื่องการเปลี่ยนแปลง
เออ สวัสดีจ้า
แต่ณวันนี้ก็หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสเราก็
ดีแล้ว
ถือว่าได้ได้ได้กุศลครับ
เนี่ยร้านนี้เรากินอร่อยดี
ครับ
นี่นี่เมื่อกี้
อร่อยมากร้านนี้ อร่อยดีจ้ะ หมดแล้วคือหมดแล้ว
นี่ครับ
ทานอีกไหมคะ
ไม่ไหวแล้ว กุ้งดอง
อันนี้ก็เจ้าดังครับ
แซลมอนดอง
โอ้
ดังไหม
ดังครับ
กุ้งสดๆเลยเหรอเนี่ย
นี่จับฉลากได้เข้ามาขายนะครับ
อ๋อ
อันนี้ที่ทำทำอยู่ตอนนี้คือติดไฟสำหรับ กลางคืนให้ครับ
เรียบร้อย ฝั่งนู้นก็มีข้าวหมูแดงแล้วตรงนู้นทำอะไรยังไม่รู้
ตามแผนของกทมเห็นว่าจะปรับปรุงใหม่ให้มันดูสวยงาม
เดี๋ยวว่าอีกที อันนี้คือที่ใต้สะพานอ่ะซึ่งเป็นที่ที่แบบไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรก็ปรับเป็นปรุงราคาไม่แพง
ครับ
เพื่อให้ประชาชนเขา มาค้าขายได้ก็ดูมีความสุขดี เพราะเราก็อุดหนุนได้อยู่ตรงตลาดพลูนะ ก็ตรงแยกทางรถไฟอยู่นี้
ใช่ครับ
ดีนุใช้ได้ รู้ป่ะทางเท้าเป็นไง
ปรับปรุงหมดแล้วครับ
ครับ
ปรับปรุงหมดแล้วใช่ไหม
ก็
ก็เดี๋ยวจะมีทางข้ามเนี่ยจะยกระดับทางข้ามขึ้นมาเป็นคัน
มีมีกรอบรอห้าด้วยเจ้าเนี้ยมี
เลย
มีกรอบ
กรอบ
ใช่
รอห้าอยู่ด้านหลังครับ
เอออร่อยมีกรอบที่เป็นแบบสมัยเนี่ยรอห้า
แล้ว ด้านหลังจะมีมีกรอบรอห้ามีโจ๊กอาม่า
อ๋อ
ที่เป็นดั้งเดิมเลยครับโอเค
แล้วทางรถไฟอยู่นี้
ทางรถไฟอยู่ด้าน
ทางรถไฟหลานใต้ใช่ไหมตรงเนี้ย
แล้วทางรถไฟที่จะมีทำถนนเนี่ยที่เอาไปถึง
ทำถนน
ถนนสมเด็จพระเจ้าตากสิน
เป็น
ทางผ่านไรบ้านหลานม่า
ใช่ใช่
ในหนังอ่ะ
หันมาอยู่โซนนี้ครับ
ตรงตรงตรงหัวมุมเนี้ยเพิ่งเอ่อพจน์อานนท์เพิ่งจะมาถ่ายละครไปเมื่อไม่กี่วันเนี่ยครับ
อ้าวเหรอ โอเค อ่ะพวกเราก็มาแหล่งท่องเที่ยวใหม่นะของกทมนะก็อย่างที่บอกเราพยายามทำเหมือนคล้ายๆกับสิงคโปร์ Hawker Center ก็ดูสวยดีนะมีห้องน้ำห้องท่ามีโต๊ะนั่งสะอาดสะอ้านแล้วก็ราคาไม่แพง ก็ต้องบอกอย่าขายแพงด้วยนะ
ครับ
โอเค
ราคายังอยู่พื้นเดิม
ครับขนมเบื้องว่ายังไงขนมเบื้อง
เก้าเก้าเมื่อกี้เก้าเอ็ดเปลี่ยนตัวเลขเปลี่ยนแล้วเก้าเก้า
เก้าสิบแปดเก้าเก้า
เมื่อกี้เมื่อกี้ตอนเราไปเก้าเอ็ดตอนนี้เก้าเก้าแล้วครับ
เก้าเก้า
ไป
อ่ะโอเคงั้นไปพวกเราก็มารายงานความคืบหน้าให้ฟังพรุ่งนี้เช้ามาเปิดแปดโมงครึ่งนะ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวไปดูอะไรต่อเดี๋ยวไปว่าไปเรื่อยแล้วเดี๋ยวก็ หาทางเออแล้วอีกเรื่องหนึ่งเห็นมีคนร้องเรียนเรื่องตลาดจตุจักรอันนี้มันเรื่องมันยาวนานนะที่มีปัญหาไอ้ห้าร้อยสี่สิบกว่าแผงแล้วตรงนี้มันไม่ใช่เป็นแผงมันอยู่ตรงกลางตลาดแล้วก็เอาเต็นท์เขียวมาเป็นของเก่าแล้วส่วนเรื่องค่าปรับอะไรเป็นเรื่องเก่าที่เขามีการปรับตั้งแต่ก่อนเราเข้ามามันค้างอยู่ตอนเราเข้ามาก็ให้ยกเลิกไม่มีปรับต่อแต่ของที่มันค้างอยู่เนี่ยมันเป็นเรื่องกฎหมายก็อันนี้ไม่เป็นไรรับรองมีให้สารนนท์ก็ดูแลอยู่นะงั้นไม่มีทุจริตหรอกแต่บังเอิญไม่ใช่ เป็นแผงมันเป็นที่ว่างอยู่ก็เลยลงบัญชีว่าเป็นที่ว่างเพราะมันไม่มีแผงค้าเป็นคนเอาเต็นท์เขียวมากางก็เดี๋ยวชี้แจงให้เข้าใจอย่าเพิ่งไปตกตระหนกตกใจแล้วมัน ไอ้เรื่องความโปร่งใสมันต้องยืนยันได้แล้วต้องชี้แจงได้ก็อย่าเพิ่งไปตกใจกันนะก็เดี๋ยวชี้แจงให้ทางตลาดชี้แจงก็รู้อยู่แล้วปัญหาตรงนี้แหละแล้วก็ จริงแล้วตลาดก็จตุจักรต้องพัฒนาให้ดีขึ้นนะเพราะอนาคตมันจะเป็นแหล่ง ซอฟต์พาวเวอร์สำคัญอ่ะแล้วก็ต้องมีการปรับปรุงว่าคงต้องมีการเปลี่ยนแปลงมากคงเหมือนเดิมไปตลอดไม่ได้ค่าเช่าก็ไม่ได้แพงนะแผงหนึ่งเดือนละน่าจะประมาณไม่เกิน สองพัน บาทนะ ถูกมากเลยมันมีการเช่าช่วงต่อกันด้วยแล้วมันมีเรื่องผลประโยชน์อะไรอยู่เยอะเหมือนกันซึ่งก็ละเอียดอ่อนก็ดูให้อยู่ครับไม่ต้องห่วงนะคนที่มีปัญหาอะไรแต่ว่าอย่างที่บอกบางอันเป็นปัญหาที่มันต่อเนื่องมายาวนานเรื่องค่าปรับอะไรเงี้ยเข้าใจว่ามีก่อนตั้งแต่ก่อนที่เราเข้ามาที่มีสัญญากันอยู่ แต่ว่าก็พยายามแก้ไขปัญหาอยู่ครับโอเคเดี๋ยวให้ทางตลาดเขาชี้แจงน่าจะชี้แจงมาแล้วล่ะบางส่วน โอเคนะก็อันนี้ก็เป็นตลาดพลูนะว่าเราถ้ามีโอกาสก็มาแวะมาเยี่ยมเยียนให้กำลังใจพ่อค้าแม่ค้ากันไปแล้วครับสวัสดีครับ
ครับ
โอเคขอบคุณมากนะ
ครับดูดีครับ
ถ่ายรูปไหม